สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตการเพาะชิ้นตาหูช้างด่างขาวนะคะ ที่เราได้ทำการประมูลมานะคะ ซึ่งอยู่ในกระถางแล้วก็มีถุงอบแบบนี้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งเจ้าชิ้นตาหูช้างด่างขาวชิ้นนี้นะคะ เราได้ซื้อมาเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่เขาได้อยู่ใน อบถุงอบแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ได้คอมเมนต์สอบถามเกี่ยวกับการเพาะชิ้นตานะคะ หูช้างด่างขาวต้นนี้นะคะ หรือนะคะบางคอมเมนต์ที่บอกว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจากชิ้นตานะคะที่มีหน่อขึ้นมาขาวๆของหูช้างด่างขาวในวันนั้นนะคะ ผ่านมา 2 สัปดาห์แล้วในถุงอบแบบนี้ เขาจะรอดไหมมาดูกันค่ะ ซึ่งตั้งแต่เราเอามาเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เปิดกล่องวันนั้นนะทุกคนเราก็ได้ทำการนำถุงนะคะเนี่ยเป็นถุงก๊อบแก๊ปนี่แหละค่ะถุงหูหิ้วเราเนี่ยแหละค่ะสวมนะคะ สวมที่ปากกระถางแบบนี้ แล้วก็ใช้ยางวงนะคะ รัดไว้แบบนี้ก็คือเป็นการอบต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแง้มดูกันเลยว่า ด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เรามาเปิดดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมวิธีการอบคือง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีตู้อบไม่ได้มีถุงอบขนาดใหญ่นะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะทุกคนมันง่ายมากๆ แค่หาถุงนะคะ มาสวมกระถางไว้นะคะ แล้วก็หายางรัดนะคะ หรือว่าใช้เชือกรัดก็ได้ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าเนาะเพียงเท่านี้เราก็ได้ถุงอบแล้วนะคะ นี่ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดดูเลย ปิ้ง นี่นะคะทุกคน และนี่ก็คือหูช้างด่างขาวของเรานะคะ เป็นการเพาะชิ้นตานะทุกคน แต่ว่าจากหน่อขาวๆในวันนั้นนะทุกคน เขากลับกลายเปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ เขียวชนิดที่ว่าเขียวเขียวเขียวปีเลยนะทุกคน จากตอนแรกนะคะ ต้องลุ้นให้รอดนะ จนตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องลุ้นให้ด่างแล้วนะคะ นี่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูใบถัดไปแล้วกันเนาะแต่ก็เอาเป็นว่ากับคำถามแรกที่เพื่อนๆถามมาว่าหูช้างด่างขาวเนี่ยหรือว่าตระกูลหูช้างเนี่ยเพาะชิ้นตาขึ้นด้วยเหรอนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าขึ้นนะคะ ทุกคนนี่เลย เพราะว่านี่ก็คือ1ใบแรกนะคะ ใบแรกที่โผล่ขึ้นมาแล้วจากการเพาะชิ้นตานะคะ ซึ่งตอนแรกนะโอ้โหเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเห็นไหมหน่อขาวแหงเลยนะคะ ขาวจั๊วะเลย แต่พอเขาผ่านการอบมา2สัปดาห์นะคะ เขามีใบแรกขึ้นมาก็เขียวปีเลยนะทุกคนเขียวอีเลยขอบอกว่าต้นนี้คือหูช้างด่างขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นใบต่อไปว่าจะมีด่างขาวให้เห็นไหมนะคะ กับอีกหนึ่งคำถามนะคะที่บอกว่าดูทรงแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่น่าจะรอด ก็ต้องขอบอกว่าเรายังพูดได้ไม่เต็มปากว่าเขาจะรอดจนเจริญเติบโตได้ 100% ไหม แต่ถามว่าณวันที่เรารับมานะคะ จากที่เป็นชิ้นตามีหน่อสีขาวๆมา จนถึงวันนี้น้องเขาก็ยังรอดอยู่ค่ะ แล้วก็มีใบแรกขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วดูทรงน่าจะโตแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่าสีเขียวเยอะเหลือเกินนะ ส่วนขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ทุกคนเราจะทำการอบน้องเขาต่อไปนะคะ เราจะยังอบน้องเขาไว้นะทุกคนให้จนกว่าเขาจะมีใบประมาณสัก2ใบนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ ค่อยพิจารณาเอาถุงอบออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาถุงครอบไว้แบบเดิมนะคะทุกคน แล้วก็ใช้หนังยางรัดลงไปแบบนี้ง่ายๆเลย จบปัญหาเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีถุงอบ ไม่ได้มีพื้นที่การอบ ไม่ได้มีตู้อบนะ นี่เลยแบบเนี้ยง่ายๆส่วนราคาหูช้างด่างขาวนะตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า เป็นต้นที่แบบว่างอกขึ้นมาแล้วเนี่ย ลักษณะทรงเท่ากับต้นนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีความด่างที่เห็นชัดแล้วนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 2,500 2,900 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ ทุกคน แต่ถ้ามีพื้นที่ความเขียวแบบนี้นะคะ หรือว่า อาจจะต้องไปลุ้นอะไรแบบนี้ก็จะมีราคาที่ลดหลั่นลงมานะคะ ซึ่งราคาที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นราคาชิ้นตานะคะ เป็นการเอาชิ้นตาที่มีหน่อโผล่มาแล้วเนี่ยเอามาเพาะต่อนั่นเองค่ะ ก็ตอนนั้นเราซื้อมาก็1,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าจะซื้อแบบเห็นความด่างไปเลยนะคะ มีใบขึ้นมาแล้วสัก2ใบเนี่ยก็ยอมจ่ายเพื่อความชัวร์นะคะ ก็สักประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าใบต่อไปจะมีความด่างให้เราเห็นได้หรือเปล่าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ